สวัสดีครับ คลิปนี้ จะเป็นเรื่อง เกี่ยวกับ เหตุแห่งกรรม ที่ทำให้นักการเมืองข้าราชการเป็นโรคไต ที่ต้องฟอกเลือด ถ้าอยากรู้ว่าเหตุอะไร และวิธีการแก้ไข ก็ให้ติดตามเอา วันนี้ตรงกับวันเสาร์ ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ปี หกเจ็ด เวลาตอนนี้ สามทุ่มสิบหกนาที ผมนั่งอยู่ในห้องพระคนเดียว วันนี้ที่อยากพูดเรื่องโรคไตก็เพราะว่ามันเป็นข่าว มันเป็นประเด็นร้อนขึ้นมา แต่ว่าข่าวอะไรนั้น ก็ไม่เป็นไร อย่าสนใจ แต่มันสืบเนื่องมาจากว่ามีคน ที่เป็นข้าราชการ มีคนที่ทำงาน เป็นข้าหลวง แล้วมักจะ มักจะเป็นโรคไตอยู่ แต่ว่าก็ไม่ทุกกรณี ท่านฟังตรงนี้ ท่านต้องเข้าใจนิดหนึ่งว่า ผมบอกในเรื่องหลักการ แต่ว่าไม่ใช่ทุกคน จะเป็นแบบนี้หรือมาจากกรรมตัวนี้ตัวนั้นดังที่ผมบอกทั้งหมด หลายๆอย่างมันเป็นวิบากกรรมร่วมกัน มันสะสมมา แต่วันนี้จะพูดแค่มุมเดียว ท่านต้องเข้าใจก่อนนะ ก่อนที่จะเอาไปเผยแพร่และตีความ เอาละ ท่านเคยเห็นไหมว่า มีหลายๆคนที่เป็นมีอาชีพคล้ายคลึงกันแล้วเป็นโรคที่จะต้องฟอกเลือด อาชีพที่เราเห็นเป็นข่าวตอนนี้ก็เป็น นักการเมือง ข้าราชการ ครู อาชีพนักการบัญชี ท่านรู้ไหมว่า อาชีพทั้งหลายเหล่านี้ มีความคล้ายคลึงกันเรื่องใด เขาบอกว่านักการเมืองก็ต้องขอเสริมว่า นักกฎหมายด้วย ท่านสังเกตหรือเปล่า ผมจะให้ชี้ให้เห็นว่า คนทั้งหลายเหล่านี้ ขอย้ำนะว่าไม่ทุกคน ทำไมเขาถึงเป็นโรคเลือด โรคเลือด โรคไต ต้องฟอกไตกันมาก ลักษณะมันเกิดจากเหตุนะ เหตุแห่งกรรมเกิดจาก น้ำชนิดหนึ่ง ของเหลวชนิดหนึ่ง ของเหลวชนิดนี้เราเรียกว่า น้ำหมึก น้ำหมึก ที่ไหลออกจากปลายปากกา มันเป็นเหตุที่ทางโลกทิพย์พยายามที่จะชี้ให้เห็นว่า อะไรที่เป็นเหตุ ที่ทำให้เลือด ต้องมากลายมาเป็นเลือดเสียก็เพราะน้ำหมึก ที่แต่ละสายอาชีพ ไม่จำเป็น ต้องเป็น เฉพาะที่บอกนะ ยังมีอาชีพอีกหลายอาชีพที่เป็นโรคเดียวกันนี้คือโรคไตหรือโรคเลือด ไม่จำเป็นนะยังมีอีกลองฟังไปทำไมถึงเป็นอย่างนั้น จะไล่ให้ฟัง เอาประเด็นที่ เป็นเป็นที่สนใจอยู่ในปัจจุบัน ก็มีนักกฎหมาย ที่ฉ้อฉล ทำผิดเป็นถูกทำถูกเป็นผิด บุญที่ได้เกิดเป็นผู้มีความรู้ความสามารถ บุญนั้นส่งผลให้เป็นทนายความ เป็นนักกฎหมายเป็นอัยการ เป็นผู้พิพากษา บุญ เหล่านั้นเป็นบุญที่สูง เพราะเนื่องด้วยปัญญา แต่ว่าคนเหล่านี้มีจำนวนหนึ่งไม่ทุกคนพอเน้นย้ำคนเหล่านี้ มีทำทำในสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือการใช้ลายเซ็น ที่จด ที่จดลงไปนะจดลงไปบนกระดาษ แล้วเซ็นอนุมัติ เซ็นสัญญา ข้อตกลง นโยบาย เงื่อนไข ใดๆก็ตาม ที่ทำให้ผิดเป็นถูกและถูกเป็นผิด การแก้ไขกฎหมายแก้ไขกฤษฎีกา แก้ไขพระราชบัญญัติแก้ไขอะไรก็ตามล้วนเกิดจากน้ำหมึก ที่ตน เป็นผู้จรดปากกาลงไป น้ำหมึกเหล่านี้ ธรรมชาติโลกทิพย์สอนให้เห็นว่า แทนที่จะได้ มาได้มาสร้างบุญ จากบุญเก่าที่ได้เป็นคนมี อำนาจมีบารมีชื่อเสียงมีกินมีใช้จากน้ำหมึกนี้ กลับใช้ในทางที่ผิด ดังที่เห็นอยู่ในปัจจุบันที่แก้ให้คนเลวเป็นคนดี ทำให้คนดีเป็นคนเลว เรื่องนี้เกิดมานานแล้ว นานเป็นร้อยร้อยปีเป็นพันปีและรวมถึงในโลกอื่นๆก็เป็น โลกนะรอสระโอลอลิงกอไก่ โลกก่อนๆและโลกอื่นก็เป็นได้ มันจะไกลเกินไป กลับมาที่โลกปัจจุบัน น้ำหมึกที่จรดลงไปแล้ว เขาก็ฟ้องให้เห็นว่ามันจะกลายสภาพมาเป็นของเสีย ของเสียคือเลือดเสีย น้ำหมึกที่เซ็นลงไป ได้ผลตอบแทนมาจากเงินที่ไม่บริสุทธิ์ เป็นสินจ้างรางวัล เป็นสินบน เป็นเงินใต้โต๊ะ เป็นเงินทุจริต ไปซื้อข้าวกิน ซื้อน้ำกิน มันจะย้อนกลับมาเป็นพิษที่ทำให้เลือดเป็นพิษ โดยที่เราก็รักษาดูแลตัวเองดี กินของดี แต่โรคกรรม ใครจะกำหนดได้ ไม่มีมนุษย์คนไหนที่จะกำหนดสั่งห้ามกฎแห่งกรรมได้ มีแต่กรรมลิขิตเราทั้งสิ้น สำหรับอาชีพอื่น นักการบัญชี ก็ใช้น้ำหมึกในการเซ็นอนุมัติเปลี่ยนแปลงตัวเลข บิดเบือนตัวเลข โยกเปลี่ยนตรงนั้นตรงนี้ข้อมูลไม่เป็นจริง เจ้าของกิจการหลายคนร่ำรวย ก็เป็นเหมือนกันหมด ทำไมครูต้องเข้ามาเกี่ยว ท่านทั้งหลาย โปรดจงรับรู้ว่า ครูสมัยนี้หนักกว่าสมัยก่อน เพราะครูสมัยนี้ใช้น้ำหมึกในทางที่ผิด คือแก้คะแนนให้ลูกศิษย์ เห็นไหม มีแต่เรื่องของน้ำหมึก มีแต่เรื่องของความฉ้อฉลอยุติธรรม ท่านทั้งหลาย จะแก้จะแก้ไขกรรมมันทำไม่ได้ ก็รู้เมื่อสาย โลกกำลังสอนให้เราเห็น สื่อกำลังแสดงธรรมให้เห็นว่า คนที่ฉ้อฉล ก็ต้องมีปัญหาเรื่องเลือด ท่านที่ไม่ได้ฉ้อฉลอย่างนี้แล้วเป็นโรคไต โรคฟอกเลือด ผมก็ขอกราบขออภัยว่าท่านไม่อยู่ในเกณฑ์ แต่ท่านอาจจะมีกรรมจากตัวอื่น แต่โรคทั้งหลายนี้เป็นโรคกรรม เพราะนั้นก็ผมก็ไม่เหมารวม ท่านก็อย่าเหมารวมผม ผมบอกแล้วว่าพูดแค่พอชั่นเดียวเท่านั้น ผมแนะนำท่านทั้งหลายท่านที่ยังไม่เป็น ท่านที่ไม่มี กรรมเกี่ยวกับตัวนี้ อย่างไรเสียท่านทั้งหมดทั้งสิ้นควรจะทำบุญด้วยการถวายน้ำสะอาด การบริบริจาคอวัยวะบริจาคเลือดคุณจำไว้นะ ผมบอกแล้วนะ บริจาคเลือด ถวายน้ำสะอาดถวายเป็นสังฆทานนะสม่ำเสมอ ไม่ใช่ถวายเป็นปุคลิกทานก็คือจำเพาะเจาะจงมันถวายมันไม่ผิดก็ได้บุญแต่ถ้าคุณถวายเป็นสังฆทานคุณจะได้บุญมาก มากกว่ากันเยอะมาก ทางที่ดีที่สุด ผมกำลังสอนว่า คุณทุกคนต้องรักษาศีล ศีลมีอยู่คุณก็ทำลายตัวเองด้วยการแหกกฎของศีลซึ่งเป็นข้อห้ามที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้สั่งไว้กำหนดไว้ว่าต้องมีต้องทำ ควรทำ ท่านทั้งหลายที่มีปัญหาใดก็ตาม เมื่อฟังคลิปของผมแล้ว ท่านไม่ต้องอะไรมากท่านถ้าท่านอยากศึกษาธรรมะ กับผมเพิ่ม และอยากจะถามคำถามอะไร ถ้าเห็นว่าผมมีเหตุผล ดีพอที่จะแนะนำท่าน ท่านก็แอดไลน์มาผมก็สอนฟรีให้ฟรีทุกอย่าง ไลน์ ไอ ดี ก็เด็กวัดเก้าแปด D E K เด็กนะ D E K W A D วัดตรงตัวเลยเก้าแปด D E K W A D เก้าแปด อันนี้ก็คือ ไลน์ ไอ ดี ก็ติดต่อมาได้ วันนี้ วันนี้ ก็ได้ให้ เงิน นะเป็นเงิน จำนวนประมาณห้าร้อยบาท ให้กับน้องผู้ชายคนหนึ่งเป็นพนักงานขับรถ ซึ่งอาทิตย์ที่แล้วเราก็เพิ่งได้รู้จักกันเขามาขอความช่วยเหลือ มาหาจันนนท์ จันนนท์ก็พูดถึงน้องผู้ชาย ว่าสงสาร ที่ว่า น้องมี น้องไม่มีความสุขเลยตั้งแต่เกิด มีกรรมพัดพรากไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ซึ่งอาจารย์นนท์นั้น หรือผมเองก็ไม่เคยรู้เรื่องน้องคนนี้เขาเป็นใครมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเขาแนะนำมาก็ไม่รู้ แต่มีความปรารถนาจะช่วยเพราะเขาเข้ามาเอาธูปเอาเทียนเอาดอกไม้มา แล้วก็ค่าครูสามบาทเอาไปทำบุญ ไม่ได้เอาว่าส่วนตัว เขามาไหว้ขนาดนี้แล้วก็สงเคราะห์ให้ ให้เป็นคำแนะนำคุณที่ไม่รู้จักผมคุณอย่ามองว่าผมรู้อะไรก็แล้วกันผมไม่รู้อะไรเลย เอาเป็นว่าพูดอะไรไปก็บังเอิญก็แนะนำไปว่าให้ทำแบบนี้แบบนั้นผ่านไปอาทิตย์หนึ่ง ก็เขาก็มาเรียน พอมาเรียนวันนี้ก็บอกให้ว่า เอาเอาเงินไปลูกห้าร้อยบาท เจ้าภาพก็เป็นคณะธรรมะโลกทิพย์ทุกคน เขาก็เป็นเจ้าภาพให้หนูไปค่ารถ นั่งมอเตอร์ไซค์มากับพี่สาวก็ไม่เป็นไรพี่พี่รับปากกับหนูแล้วว่าอาทิตย์ที่แล้ว พี่บอกว่าให้หนูมาเรียน พี่จะจ่ายค่ารถให้แต่หนูจ่ายค่าน้ำมันไปเพียงแค่สามสิบสี่สิบบาทก็ไม่เป็นไรพี่ให้ห้าร้อย เพราะว่า รักษาสัจจะ และตั้งใจว่าเธอเอาไปทำอะไรกินไปซื้อนู่นซื้อนี่ไปเลยขอให้หนูได้อิ่ม ขอให้หนูได้มีความสุขกับการใช้เงินบ้าง ไม่เสียดายแล้วคนให้ก็มีความสุขมาก น้องเขาก็มาช่วยงานแจกโรงทาน ผมก็เล่าไปเรื่อย ขอขอบคุณท่านเจ้าของโรงทานที่ให้งบ งบประมาณท่านเจ้าของเอ่อโครงการ สนับสนุนการ เดินทางให้กับผู้ที่ยากไร้ ใครไม่มีค่าเดินทางมาเรียนธรรมะก็มา ทางคณะธรรมะโลกทิพย์นี้ก็ช่วย support เขาเป็นตัวคนตัวเป็นคนเป็นมนุษย์นะคณะธรรมะโลกทิพย์เนี่ยแต่ใจเขาเป็น เขาอยู่ข้างบนเป็นเทวดาอันนี้พูดเปรียบเทียบนะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านวันนี้น้องได้ยิ้มออกและได้ร่วมเติมต้นทำบุญกับพวกเราโดยการ ช่วยแจกทานช่วยขนของอะไรต่างๆให้จนงานสำเร็จด้วยดีและขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน ที่ติดตาม กระทู้ทิปคลิปธรรมะต่างๆของผมนะครับ สวัสดีครับ